เพื่อนๆ กำลังสิไปวังพญานาคเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวตามมาเด้อเพื่อนๆเด้อลูกชายกำลังเลี้ยวรถออกมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะของพักเจนงเมื่อคืนนี่เนาะเพื่อนๆเนาะเก็บตกเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวตามต่อไปวังพญานาคนำกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ตามต่อนะคะเพื่อนๆกำลังสิมาซื้อของไปสักการะ พ่อปู่กับแม่ย่าเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยสวยงามมากๆเลยทำสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ข้างในให้จอดรถฟรีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องช่วยคุณยายคุณตาซื้อนะคะซื้อของเนาะไปไหว้ปู่ย่าข้างในนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามต่อเด้อเพื่อนๆเด้อ กิโลร้อยยี่สิบเด้อ นี่ยี่สิบบาทตรงนี้ สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะโอ้ยดีใจหลายเดจับได้มาหอดเพื่อนนะคะ ข้างว่าข้างหน้าหนูจะเป็น เกาะคำชะโนดนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะแทนรูปไปสิลูก นั่นนะคะเห็นแล้วนะคะ อย่างนี้แต่เขาซาเนาะ นี่สวยจังเลยเพื่อนๆเสื้อคำชะโนดนะคะ บางนาคินนะคะบารมีพ่อปู่ศรีสุโธ เพื่อนๆมาถึงคำชะโนดแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะเพื่อนๆค่ะข้างหน้าก็จะขาย ของเป็นสักการะบูชาปู่ย่าเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่ประมาณนี้นะคะสถานที่น่าน่าเที่ยวมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยจะอยู่ประมาณเพื่อนๆนี่นะคะตกลงได้อันนี้นะคะเข้าไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวตามติดข้างในด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยเป็นจุดสแกน คิว อาร์ Code นะคะเพื่อนๆ ก่อนจะเดินเข้าไปในคำชะโนดนะเพื่อนๆเนาะไม่ใช่เลยเข้าง่ายๆนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นจุดรอนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ตามต่อนะเพื่อนๆเนาะ มีอาคารอเนกประสงค์คำชะโนดนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะให้กดเงินด้วยนะคะดีมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นจุดสแกนนะคะเป็นจุดที่สี่นะเพื่อนๆเนาะ สวยงามทั้งนั้นเลย ทำบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มาตรงนี้ลูกตรงนี้ วางรองเท้านะคะ ใครของมันนะคะ เอ สาม นะคะ เอ สาม ที่วางรองเท้าเรานะคะลูกอ่า ข้างล่างสิหนู ตรงนี้เหรอลูกนี่ไง เพื่อนๆข้างในนี้น่าเที่ยวมากเลยนะคะเพื่อนๆ สุดสายหูสายตาเลยนะคะขายของนะคะโซนนี้จะเป็นที่วางรองเท้าเพื่อนๆเนาะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะน่าเที่ยวมากเลย เจ๊นงตื่นเต้นจังเลยค่ะวันนี้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ มาถึงถ้ำพญานาคแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ตรง อันนี้เป็นทางเข้าไปนะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะข้างในนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามเจ๊นงไปเบิ่งนะคะเพื่อนๆว่ามีอย่างแน่เนาะเพื่อนๆเนาะตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ เขาเพิ่งจะออกมากันนะคะเพื่อนๆ
เอาตั้งตั้มก็ได้
ประมาณนี้นะคะ รูปเนี่ยถ้ามีมือบ้างก็รูปได้นะลูก อืม อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ มีแต่ต้นไม้นะคะสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
นะครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาเด้อขยับเข้ามาด้านหลังด้านหลัง มาทางนี้นะ อ่าตอนนี้ขยับมาครับ อ่า มีความสุขนะครับเนาะ
มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆมาถึงมองอ่า ปู่แม่ย่าอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ มาสักการะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
เทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมาทาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
บูเชมิ
โอเชมิ
สาธุ
สาธุ
พ่อปู่ศรีสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
บายสี
บายสี
มาปูบุรี
มาภูบุรี
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ปัจจัย
ปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้
และตั้งใจไว้
ให้หายเคราะห์
ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศก
หายโศก
หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่การงาน
ทั้งหน้าที่การงาน
การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพ
อาชีพ
โชคลาภวาสนา
โชคลาภวาสนา
ขอให้เงินไหลนอง
ขอให้เงินไหลนอง
ขอให้ทองไหลมา
ขอให้ทองไหลมา
ให้โชคดีมีความสุข
ให้โชคดีมีความสุข
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ทุกท่าน
สาธุสาธุสาธุ
ตลอดไปทุกท่านทุกคนได้เถิดสา
เอาพระถวายเลยครับหมากปูบุหรี่พวงมาลัยบายสีเด้ออ่าพระถวายเอ่อถ้าท่านจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าครับปัจจัยก็ใส่บายสีเด้อเออถ้าท่านมีหมากปูบุหรี่พวงมาลัยมาอ่ะปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อ
ธุ มาน้องพลอยถือกล้องให้แม่หน่อย
เออถ้าท่านไม่มีหมากปูบุหรี่พวงมาลัยบายสีมีสิบนิ้วเราอธิษฐานขอถ้าท่านจะร่วมทำบุญปัจจัยใส่เสื้อก็ได้นะครับเด้อ
วางลูกอยู่ไหนอ่าวางแล้วเหรอ แต่ตอนนี้มาลูกมาเร็ว